สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้ก็จะเป็นคลิปการรีวิวอาวุธ แอล ดี กับอาวุธ Burst ของกาแลนนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย อาวุธ แอล ดี เนี่ยของกาแลนผมมีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ากดฟรีเนี่ยผมก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้อาวุธ Burst นะครับกับอาวุธ แอล ดี ของเซเว่นนะครับ ก็เลยไม่ได้อัดคลิปไว้นะฮะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มรีวิวตัวกาแลนกันก่อนเลยนะครับ สำหรับกาแลนเนี่ยจะเป็นสาย damage กายภาพที่โจมตีได้หนักหน่วงนะครับ แล้วก็ แต่ว่า turn ช้าไปนิดนึงนะฮะ แต่เรื่อง damage เนี่ย ไว้ใจได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถดัน turn monster เมื่อมี buff ประจำตัวของกาแลนได้นะครับ เดี๋ยวอันดับแรกเนี่ยเรามาดูกันที่ เอ เอฟ กันก่อนนะฮะ สำหรับ เอ เอฟ ก็จะมี สอง ชุดเช่นกันนะครับ ก็คือ Attack หนึ่งร้อยแปด คู่กับ Boost นะครับ แล้วก็ Attack หนึ่งร้อยแปด คู่กับ Max Brave สามร้อยสามสิบ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะชอบใส่อันไหนนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะชอบใส่อันที่ Boost มีค่า Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเวลาเล่นด่านลูฟิเนียเนี่ย เวลาบอสได้ออร่า buff พลังป้องกันเนี่ย จะทำให้เราตีเบาลงนะครับ เราก็จะได้ค่า Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยมาเสริมนะฮะ สำหรับกาแลนเป็นสาย damage กายภาพเนี่ย summon อสูรที่ต้องเน้นเป็นพิเศษก็คือโอดินนะครับ เพราะว่าโอดินมี passive ที่เกี่ยวกับการโจมตี damage กายภาพนะครับ ทีนี้เราก็มาดูถึง sphere ของกาแลน ซึ่งกาแลนเนี่ยผมใส่ sphere แท้ให้ทั้งหมด สาม ลูกเลยนะครับ เพราะว่าตัวกาแลนเนี่ยค่อนข้างเก่งแล้วก็ใช้งานได้นาน ก็เลยคุ้มค่าที่จะใส่ลูกแท้ให้ สาม ลูกนะครับ ซึ่งลูกหลักเนี่ยก็คือตัวของเขาเองเนี่ยผมใส่อยู่แล้วนะครับส่วนอันข้างๆเนี่ยผมจะใส่พวกประเภทเพิ่ม Attack สิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็เพิ่ม Max Brave นะครับ เพราะว่าเวลาเล่นด่านลูฟิเนียแล้วบอสมีออร่าแบบ พลังป้องกันเนี่ยจะได้ทำให้เราโจมตีแรงเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นแนวทางเฉยๆนะครับ ไม่ได้ตายตัวว่าจะต้องใส่แบบผมนะครับ เพราะว่าสไตล์การเล่นกับสไตล์การใส่ sphere แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะชอบใส่แนวไหนนะฮะ สำหรับแนวของผมเนี่ยเป็นเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวต่อมาเราก็เข้ามาดูกันในเกมเลยนะครับ สำหรับ core ที่เหมาะกับตัวกาแลนเนี่ยก็จะเป็นแจ็คนะครับ ลดพลังป้องกันของศัตรูนะฮะทำให้กาแลนตีแรงแน่นอนนะฮะ เรามาดูที่ buff ประจำตัวกันก่อนนะครับ ซึ่ง buff ประจำตัวเนี่ยจะเป็น Soul of Chaos อันบนสุดอันนี้นะครับ จะมีขั้นทั้งหมด ห้า ขั้นคือสูงสุดนะครับ สำหรับ buff อ่า Soul of Chaos เนี่ย เราก็มาดูว่าได้ค่าอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยเนี่ยจะได้ค่า Attack เพิ่ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ได้ค่า Max Brave เนี่ยเพิ่มอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเราก็มาดู buff อันที่สองนะครับ buff อันที่สองก็เป็น buff สำคัญที่จะทำให้ Garland เนี่ยสามารถดัน turn monster ได้นะฮะ ก็คืออันนี้นะครับ Soul of Con นะครับ ผมขอเรียกสั้นๆนะครับ สำหรับ buff Soul of Con เนี่ยก็ความสามารถที่ได้ก็จะเพิ่ม Attack หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่ม Overfall สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถดัน turn ได้ทุก command ในการออก action ของเรานะฮะตราบใดที่เรายังมี buff นี้อยู่บนหัวนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันถึง command ตี Brave กันก่อนนะครับ ซึ่ง command ตี Brave เนี่ยก็จะตี Brave เป้าเดี่ยวปกติสี่ฮิตนะครับ แล้วก็จบนะครับ สำหรับ command ตีเลือดเนี่ยก็จะตี Brave สามฮิตเป้าเดี่ยว แล้วก็สามารถ ตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จบด้วยการตีเลือดนะครับสำหรับ command ตีเลือด ทีนี้เราก็มาดูกันถึงอ่า skill หนึ่งเวอร์ชันไม่บวกนะครับ มันมีสองเวอร์ชันนะฮะ เวอร์ชันไม่บวกเนี่ยจะตี Brave หมู่สองฮิตนะครับ แล้วก็สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ได้รับ buff Soul of Chaos เนี่ยสามเลเวลนะฮะ เรียกว่ากด skill หนึ่งครั้งเดียวก็เป็นเลเวลห้าเลยนะครับสำหรับสมัยก่อนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเวอร์ชันบวกกันนะครับ ทีนี้เราก็มาดูเวอร์ชันบวกอ่าเวอร์ชันบวกกันนะครับ สำหรับเวอร์ชันบวกเนี่ยก็จะตี Brave หมู่ทั้งหมดสี่ฮิตนะครับ แล้วก็การตีเลือดเนี่ยจะตีแค่เป้าหมายที่เราเลือกเท่านั้นนะครับ แล้วก็สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มจากของเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดอ่า ตัว buff ประจำตัวของ Garland เนี่ยเป็น เป็นขั้นห้าอยู่แล้วนะครับ แล้วตัว skill หนึ่งเนี่ยเป็น เวอร์ชันบวก ถ้าเกิดเรากด skill ไปแล้วเนี่ย เราจะได้รับ buff Soul of Con นะฮะ นี่นะฮะ เราจะได้รับ buff Soul of Con อันนี้นะครับ สำหรับ buff อ่า Soul of Con เนี่ย เราสามารถยืดระยะเวลา buff ได้ สอง แบบนะครับ แบบแรกคือกด skill อี เอ็กซ์ หรือกด skill แอล ดี นะครับ เราก็จะได้รับ buff นี้ แล้วก็อย่างที่สองเนี่ย ถ้าเรา break monster ได้เนี่ย เราจะได้ยืด buff หนึ่ง turn นะครับ แต่ว่าก็เรียกว่าถ้าเรามี buff อยู่สอง turn แล้วเรา break mon ได้เนี่ย มันจะต้องลดเหลือเหลือหนึ่งใช่ไหมฮะ ถ้าเราเบรกได้มันก็จะเป็นสองเท่าเดิมนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการออก skill แล้ว buff ไม่ลดนะฮะ เพราะว่า buff นี้มันดีนะครับ มันเลยทำให้ตัว Garland เนี่ยมี buff นี้แค่สอง turn เท่านั้นนะฮะ ที่เหลือเราก็ต้องบริหารด้วยการกด skill อี เอ็กซ์ หรือว่า skill แอล ดี แทนนะฮะต่อมาเราดูที่ skill สองกันนะครับ ซึ่ง skill สองเนี่ยจะตี Brave เป้าเดี่ยวนะครับ ทั้งหมด หก ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวอร์ชันไม่บวกนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันบวกเนี่ยจะตีเกิน max Brave ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ได้รับ buff Soul of Chaos สอง เลเวลนะฮะ ถ้าเกิด อ่า skill หนึ่งกับ skill สองเนี่ยเป็นเวอร์ชันบวกนะครับ แล้วสามารถเบรกมอนได้ เราก็จะได้ยืด buff Soul of Con อีกหนึ่ง turn นะฮะนี่นะครับ เดี๋ยวต่อมาเราก็มาดูกันที่ skill อี เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งเกจก่อนนะฮะทีนี้เราก็มาดูกันที่ skill อี เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งการโจมตีของ skill อี เอ็กซ์ เนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ ชุดนะครับ โดยชุดแรกเนี่ยจะตี Brave หนึ่งฮิต แล้วก็ตีเลือดนะครับ แล้วก็จะได้ Brave คืนเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่เราทำได้นะครับ ชุดที่สอง ตี Brave สองฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือด แล้วก็เช่นเดิมครับ เด้ง Brave คืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ทำได้ ชุดที่สาม ตี Brave สามฮิต แล้วก็เด้ง อ่า จบด้วยการตีเลือด แล้วก็เด้ง Brave ให้ตัวเองนะฮะ แล้วก็ชุดที่สี่ ตี Brave สี่ฮิต แล้วก็จบด้วยการตีเลือดเหมือนกันนะครับ แล้วเราจะได้รับ buff อ่า Soul of Chaos Soul of Con สอง turn นะครับ ข้อดีของการกด skill อี เอ็กซ์ นะฮะ ถ้าเกิด อ่ เรามี buff Soul of Con เนี่ยเหลือหนึ่ง turn แล้วเรากด skill อี เอ็กซ์ เราก็จะได้ buff Soul of Con เนี่ยเพิ่มมาเป็นสองเหมือนเดิมนะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าเกิด skill หนึ่งกับ skill สองเนี่ยเรากดแล้วแล้วเรา break monster ไม่ได้นะฮะ skill Soul of Con เนี่ยก็จะไม่ขึ้นนะครับ skill Soul of Con จะลดลงนะครับ ขออภัยฮะ buff ฮะ buff Soul of Con จะลดลง เพราะฉะนั้นการเพิ่ม buff ของ Soul of Con มีอยู่สองอย่างคือ skill อี เอ็กซ์ กับ skill แอล ดี นะฮะ ตอนนี้ buff Soul of Con เนี่ยมีอยู่สองเต็มอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเกิดผมกดใช้มันก็จะไม่ลดนะครับ แต่ถ้าเกิดมันเหลือหนึ่งเนี่ยมันก็จะเพิ่มเป็นสองนะฮะสำหรับ buff Soul of Con นี่ขนาดนอกอีเวนต์นะฮะ skill อี เอ็กซ์ ครั้งหนึ่งยังโดนไปสาม สามแสนแปดเลยนะครับ นี่คือความแรงของกาแลนนะฮะ ต่อมาเราก็มาดูกันที่ skill หกห้านะครับ ซึ่ง skill หกห้าเนี่ย อย่างแรกเลยคือเด้ง Brave ให้กับตัวเองครับ โดย Brave ที่เด้งเนี่ยคิดจากค่า Attack ของตัวกาแลนเองนะครับ แล้วก็สองเนี่ยจะได้รับ buff Soul of Con สอง turn นะครับ อย่างที่สามเพิ่ม Attack ให้ตัวเองสาม turn นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ทีนี้เราก็มาดูกันถึง skill แอล ดี นะครับ ซึ่ง skill แอล ดี เนี่ยจะมีการโจมตีทั้งหมดสองชุดนะครับ โดยชุดแรกเนี่ยจะตี Brave หมู่ห้าฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป้าหมายที่เราเลือกนะครับ ส่วนชุดที่สองเนี่ยก็จะตี Brave เหมือนกันนะครับ แต่ว่า damage เนี่ยจะหารนะฮะ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวอร์ชันไม่บวกนะครับ แล้วก็เวอร์ชันบวกเนี่ยตีเกิน max Brave ได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะได้รับ buff special buff เนี่ยสิบ turn ถ้าเกิดตัวกาแลนเนี่ยมี buff เอ่อ Soul of Con อยู่แล้วเนี่ย จะสามารถดัน turn monster ได้ตั้งแต่การกด แอล ดี ครั้งแรกเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดไม่มีเนี่ย ตัวกาแลนก็จะยังดัน turn ไม่ได้นะครับ แล้วก็ turn ต่อไปเนี่ยใช้ skill ฟรีนะครับ สำหรับ buff ของ skill แอล ดี เนี่ยจะมีทั้งหมดห้าขั้นก็คืออยู่บนหัวตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเริ่มเกมมาเดี๋ยวผมทำ buff ให้ดูก่อนดีกว่านะฮะ สำหรับ buff ของกาแลนเนี่ยพอออก action เสร็จแล้วเนี่ยขั้นถึงจะเพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับการกดสกิล แอล ดี ครั้งหนึ่งเนี่ย มีข้อดีตรงที่ว่าจะทำให้ buff ประจำตัว Soul of Chaos เนี่ยสูงสุดเป็นขั้น ห้า ทันทีนะครับ แล้วก็จะได้รับ buff Soul of Con เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก สอง turn นะฮะ และ บวกกับของ ของเดิมเนี่ยอีก หนึ่ง turn ก็กลายเป็น สาม turn นะครับสำหรับข้อดีในการกดสกิล แอล ดี ตั้งแต่ตอนแรกนะฮะ การที่จะทำให้ buff ดาบของกาแลนที่อยู่บนหัวเนี่ยเป็นขั้น ห้า ได้ ตัวกาแลนต้องออก action ด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ขั้นถึงจะเพิ่มนะฮะ นี่ครับเพิ่มแล้วนะครับ หนึ่ง ขั้น ทีนี้เราก็มาดูถึงความสามารถของ Special Buff ของ Skill แอล ดี กันนะครับ ซึ่ง buff ของ Skill แอล ดี เนี่ยก็จะมีอย่างแรกเลยนะครับ เพิ่ม Brave Damage ตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดตัว buff กาแลนเนี่ยมีขั้น หนึ่ง ก็จะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้น สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้น สาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขั้น สี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขั้น ห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามขั้นเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยจะได้ เอช พี Damage ซึ่งสูงสุดเนี่ยคือบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ขั้น ห้า แล้วก็จะได้ เอ่อ Overfall ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ขั้น ห้า เช่นกันนะครับ สำหรับตัวสกิล แอล ดี ถ้าเกิดเรากดแล้วเนี่ยจะยืด buff ทุกอย่างเพิ่มอีกหนึ่ง turn นะครับ แล้วก็จะได้การโจมตีพิเศษคือหลังจากที่ตัวกาแลนเนี่ยออก action เสร็จแล้วเนี่ยจะไปโจมตีซ้ำด้วยการตี Brave จบด้วย เอช พี ทั้งหมด สอง ชุดนะครับ ก็คือแบบนี้นะ อันนี้คือชุดแรกปกตินะครับ อันนี้คือ buff จากสกิล แอล ดี นะฮะ เข้าไปโจมตี สอง ฮิต สอง ชุด เท่ากับว่าจะเป็นการตี Brave สี่ ฮิต แล้วก็จบด้วยการตีเลือด สอง ครั้งนะฮะ ถ้าเกิดแบบนับรวมนะครับ แต่ถ้าเกิดนับแยกก็จะเป็นตี Brave สอง ฮิต จบด้วยการตีเลือด ตี Brave สอง ฮิต แล้วก็จบด้วยการตีเลือดอีกชุดหนึ่งนะฮะ สำหรับตัว buff อ่า Special Buff อันนี้เนี่ย มีผลกับ monster อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือ ลด speed ของ monster เนี่ยสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขั้น ห้า นะครับ แล้วก็ลดพลังป้องกันของ monster สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ขั้น ห้า เช่นกันนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดมี buff อันนี้แล้วเนี่ย จะทำให้กาแลนเนี่ย เก่งกว่า monster ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ามีผลกับตัวเองแล้วก็มีผลกับ monster ด้วยนะครับ ทีนี้ก็มาดูกันถึง buff burst กันนะครับ ซึ่ง buff burst เนี่ย อย่างแรกเลยคือเพิ่ม Brave Damage สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อย่างที่สองเพิ่ม เอช พี Damage สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างที่สามเพิ่ม Brave Damage Limit สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกได้ว่าการโจมตี Brave Damage เนี่ยฮิตหนึ่งจะสูงสุดที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ต่อ หนึ่งฮิตนะครับ แล้วก็อย่างที่สี่เพิ่ม Overfall สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดย buff ของ skill Burst เนี่ย ถ้าเกิดกาแลนได้ turn คนเดียวเนี่ย ขั้นของ buff Burst จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่ monster ได้ turn จะทำให้ buff Burst ของกาแลนเนี่ยย้อนกลับไปอยู่ขั้นหนึ่งนะครับ เช่น ถ้าเกิดเราปั้น stack ของ buff Burst เนี่ยถึงขั้นสามแล้วนะครับ แล้วจังหวะนั้น monster เนี่ยได้ turn ก็จะทำให้ตัว buff Burst ของกาแลนเนี่ยกลับไปอยู่ขั้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นข้อเสียของ buff Burst นะฮะ ซึ่งถ้าเราจะกด buff Burst ของกาแลนเมื่อไหร่เนี่ย ควรจะไม่ให้มอนได้ turn จะดีที่สุดนะครับ จะทำให้ทั้งตัวกาแลนแล้วก็ตัวเพื่อนๆเนี่ยสามารถทำ damage ได้สูงสุดเลยนะฮะสำหรับข้อมูลรายละเอียดต่างๆของกาแลนก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังงงตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับ เพราะเนื่องจากว่าตัวกาแลนเนี่ยผมก็เพิ่งจะมาใช้จริงจังก็คือตอนนี้นะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมไม่ได้ไม่ได้ใช้กาแลนเลยนะฮะ ก็อาจจะมีถ้ามีอธิบายตรงไหนผิดพลาดเนี่ยก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ด้วยนะครับสำหรับกาแลนนี่คือไม่เคยแตะจริงๆฮะ ทีนี้เราก็มาดูกันถึงวิธีการเล่นเบื้องต้นของกาแลนนะฮะสำหรับวิธีการเล่นเบื้องต้นเนี่ย turn แรกเนี่ยมีอยู่สองแบบนะครับ เราจะกด skill หกห้าก่อนเพื่อที่จะเอา buff Soul of Con เอาไว้พอเรากด skill แอล ดี จะทำให้ monster เนี่ยโดนเบรกหนึ่งครั้ง turn ถอยหลังไปหนึ่ง turn แล้วก็หลังจากโจมตีด้วย skill แอล ดี เสร็จเนี่ยจะโดนดัน turn ไปอีกหนึ่ง turn เพราะผลของอ่า buff Soul of Con นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆอยากจะกดแบบไหนนะฮะแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยบางครั้งนะฮะบางครั้งผมก็จะกด skill หกห้าก่อนนะครับ แล้วค่อยกด skill แอล ดี นี่นะฮะโดนดัน turn ก่อนหนึ่ง turn จากการเบรกหลังจากโจมตีเสร็จแล้วก็โดนดัน turn ไปอีกหนึ่ง turn นะฮะอันนี้คือข้อดีของการที่เรากด skill แอล ดี ก่อนแล้วค่อยกด skill เอ่อขออภัยฮะกด skill หกห้าก่อนแล้วค่อยกด skill แอล ดี นะฮะต่อมาก็เล่นตามหน้างานได้เลยนะครับ turn ต่อไปใช้ skill ฟรีก็ skill หนึ่งหรือ skill สองก็ได้นะฮะแล้วแต่เราเลย โดยปกติแล้วเนี่ยผมจะพยายามเร่งกด skill ให้ buff skill อี เอ็กซ์ เนี่ยมาทันก่อนที่ skill โซ Soul of Con เนี่ยจะหมดนะฮะ เห็นไหมครับว่าพอผมเบรกมอนได้เนี่ย buff Soul of Con จะยืดยืดเวลาขึ้นมาอีกนะครับ ถ้าเกิด monster อยู่สถาสถานะเบรกแบบนี้เนี่ย แล้วเราไม่ได้เบรกมอนเนี่ย buff Soul of Con ก็จะลดลงตามลำดับนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ใช้ไปเลยนะสำหรับ skill อี เอ็กซ์ เห็นไหมครับว่า buff Soul of Con ก็จะยืดอีก นี่นะก็จะได้เพิ่มอีกหนึ่ง turn นะฮะ สำหรับการเล่น Garland เบื้องต้นก็มีเพียงประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วการเล่น Garland ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะฮะ ถ้าเราเข้าใจในบริบท แล้วก็เข้าใจว่าจะต้อง เลี้ยง buff อันไหนที่สำคัญสำคัญของ Garland นะครับ ซึ่ง buff Garland ก็มีแค่สองอันนะฮะที่หลักๆเลยคือ Soul of Chaos กับ Soul of Con นะครับ แล้วก็ buff ของ Skill แอล ดี ซึ่ง buff Skill แอล ดี เนี่ยกดครั้งหนึ่งจะอยู่ได้สิบ turn นะครับ จะมีตัวเลขอยู่ด้านล่างมุมมุมซ้ายล่างนะครับ พอ buff ของ แอล ดี จะหมดเนี่ย เราก็กดต่อไปเลยนะฮะ เพื่อที่จะต่อเวลา buff แอล ดี ไปนะครับ ก็จะทำให้ตัว Garland เนี่ยโจมตีแรงแทบจะทั้งเกมเลยนะครับ แล้วก็มี max Brave ที่ค่อนข้างเยอะทั้งเกมเช่นกันนะฮะ ถึงแม้ว่าตัว Garland ในนอกอีเวนต์เนี่ยจะมี Brave แค่สี่ max Brave แค่ สี่หมื่นหกพัน เนี่ย แต่จากการโจมตีของเขาเนี่ย เรียกว่าเรียกได้ว่ายังไงก็ขึ้นแสนแน่นอนง่ายๆฮะ เห็นไหมครับว่านี่ขนาดนอกอีเวนต์นะฮะยังตีติด cap หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เลยนะครับ รับรองว่ากด Garland มาเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะ สำหรับ การเล่น Garland เบื้องต้นก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็อยู่ที่หน้างานล้วนๆนะครับ ว่าสไตล์การเล่นของแต่ละคนเนี่ยจะเป็นยังไง ก็อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ต้องกดอันดับแรกเลยคือ skill แอล ดี แน่นอนครับ เพราะว่าเราจะต้องเร่ง buff Soul of Chaos ให้ได้ขั้น ห้า ให้ไวๆนะครับ เพื่อที่ว่า skill หนึ่งกับ skill สอง แล้วก็ skill แอล ดี เนี่ยจะได้เป็นเวอร์ชันบวกนะฮะ จะได้ทำ brave damage เยอะขึ้น แล้วก็ได้ ได้ Overfall เอาไม่ใช่ฮะ ได้การโจมตีเกิน max brave เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อกี้อยู่ๆผมก็ลืมเฉยเลยนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่เงียบไป สำหรับการเล่น Garland ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปรีวิวอาวุธ แอล ดี กับอาวุธ Burst ของ Garland ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ